จากเหตุการณ์ที่เครื่องเพชรจำนวน 8 ชิ้นที่มีความเกี่ยวข้องกับราชวงศ์ฝรั่งเศสในคริสตศตวรรษที่ 19 จักรพรรดินโปเลียนที่ 3 และจักรพรรดินียูเจนี พระมเหสีของจักรพรรดินโปเลียนที่ 3 ที่ประเมินมูลค่าไม่ได้ ถูกโจรกรรมไปจากพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ประเทศฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมาในช่วงเช้า ที่ขณะนั้นมีผู้เข้าชมงานศิลปะในพิพิธภัณฑ์ดังกล่าว โดยคนร้ายใช้เวลาเพียง 7 นาทีในการโจรกรรมสร้างความตกตะลึงและช็อกให้กับผู้คนไปทั่วโลก จนเกิดการตั้งคำถามถึงมาตรการการรักษาความปลอดภัยของพิพิธภัณฑ์ระดับโลกแห่งนี้ ดร.ธนกฤต วรธนชากุล อัยการผู้เชี่ยวชาญได้โพสต์ Facebook ส่วนตัว ให้ความรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์โจรกรรมเครื่องเพชรพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ที่ประเทศฝรั่งเศส เมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยมองว่าการโจรกรรมครั้งนี้คล้ายกับเหตุการณ์ปล้นพระมหาพิชัยมงกุฎจำลอง รัชกาลที่ 4 ในฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2558 ครั้งนั้นรัชกาลที่ 4 ทรงถวายพระมหาพิชัยมงกุฎจำลองเป็นเครื่องราชบรรณาการแด่จักรพรรดินโปเลียนที่ 3 ที่พระราชวังฟงแตนโบลเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2404 ในโอกาสที่คณะทูตไทยซึ่งมีพระยาศรีพิพัฒน์ราชโกษาหรือแพรบุญนาคเป็นราชทูตไปเจริญพระราชมัยตรีกับประเทศฝรั่งเศส ซึ่งแสดงให้เห็นถึงนโยบายต่างประเทศที่หลักแหลมของรัชกาลที่ 4 ในขณะที่ต้องเผชิญหน้ากับมหาอำนาจทั้งประเทศฝรั่งเศสและประเทศอังกฤษในขณะนั้น เพราะพระมหาพิชัยมงกุฎถือเป็นหนึ่งในเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์ที่สำคัญที่สุด เป็นสิ่งแทนองค์รัชกาลที่ 4 พระมหากษัตริย์แห่งสยาม พระมหาพิชัยมงกุฎจำลองนี้เป็นทองคำทั้งองค์ประดับด้วยทับทิม 2,298 เม็ด เพชรเหลี่ยมกุหลาบ 233 เม็ด มรกต 46 เม็ด และไข่มุก 9 เม็ด ถูกจัดเก็บไว้ในห้องพิพิธภัณฑ์จีนภายในพระราชวังฟงแตนโบลซึ่งจักรพรรดินียูเจนีทรงเป็นผู้เลือกการตกแต่งห้องเฟอร์นิเจอร์และสิ่งของล้ำค่าที่นำมาเก็บรวบรวมไว้ในห้องนี้ด้วยพระองค์เอง โดยพระมหาพิชัยมงกุฎจำลองได้รับการประเมินว่ามีมูลค่าสูงสุดในบรรดาของมีค่าที่อยู่ในพระราชวังฟงแตนโบลแต่ต่อมาได้เกิดเหตุโจรกรรมครั้งใหญ่สะท้านสะเทือนโลก เมื่อพระมหาพิชัยมงกุฎจำลองที่เก็บรักษาไว้ในพระราชวังฟงแตนโบถูกโจรกรรมไปเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2558 พร้อมกับของมีค่าอื่นๆ รวม 15 ชิ้น ซึ่งเป็นของล้ำค่าที่ประเมินค่าไม่ได้ โดยมีของล้ำค่าจากประเทศจีนและทิเบตรวมอยู่ด้วย จนถึงปัจจุบันนี้ของล้ำค่าทั้ง 15 ชิ้นที่ถูกโจรกรรมไปจากพระราชวังฟงแตนโบได้รับกลับคืนมาบางส่วน แต่ยังคงไร้ร่องรอยของพระมหาพิชัยมงกุฎจำลอง สิ่งที่เหมือนกันระหว่างการโจรกรรมในพระราชวังฟงแตนโบและพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ก็คือการก่อเหตุโจรกรรมในวันอาทิตย์ตอนเช้าใช้เวลาโจรกรรม 7 นาที และของมีค่าที่ถูกโจรกรรมล้วนแล้วแต่มีความเกี่ยวข้องกับจักรพรรดินโปเลียนที่ 3 และจักรพรรดินียูเจนี พระมเหสีของจักรพรรดินโปเลียนที่ 3 ปัจจุบันยังมีพระมหาพิชัยมงกุฎจำลองอีกองค์หนึ่งที่รัชกาลที่ 4 ทรงถวายแด่สมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียแห่งอังกฤษ เมื่อปีพ.ศ. 2400 จัดแสดงอยู่ใน Royal Collection Trust ประเทศอังกฤษ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ